อ้าว ให้มา ถ่ายรูปเฉยๆ
ท่านมีมุมมองกับมาตราสองเจ็ดสองยังไงคะที่เขาเสนอกันวันนี้
ก็ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเรา คิดว่า ตัวส่วนส่วนตัวของมาตรานี้เนี่ยนะครับมันก็จะจะ จบไปเองโดยธรรมชาตินะครับกว่าจะแก้ไขรัฐรัฐธรรมนูญเสร็จกว่าจะเปลี่ยน บทบัญญัติเสร็จเนี่ยมันก็มันก็ใกล้กับวันที่สว บทที่มีบทเฉพาะกาลมันจะหมดไป เพราะฉะนั้นตรงนี้เราคิดว่าถ้าจะแก้ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยถ้าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเราก็จะอยากจะใช้ช่องทางที่ มี การแก้ไขผ่านสสรซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนด้วยนะครับมีการ เลือกตั้งสสรด้วยมันก็ไม่ไม่ ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบใดๆ
ก้าวไกลไม่อยากรอค่ะ แล้วมองว่ามันสามารถเสร็จได้ภายในหนึ่งเดือนนะคะ เป็นไปได้ไหม
อ่า ก็อันนั้นก็เป็นความความความคิดของ ผู้นำเสนอนะครับแต่ว่า เดี๋ยวเขาต้องไปดูในบทบัญญัติก่อนเพราะว่ามันต้องมีฝ่ายค้านด้วยใช่ไหม ต้องมีต้องมีฝ่ายค้านมีฝ่ายรัฐบาลมี การเสนอของ ของสสทั้งสองฝ่ายเราก็ยังไม่เห็นว่าวันนี้ใครเป็นฝ่ายค้านอ่ะน้องบอกมาหน่อยสิ ใครเป็นรัฐบาลก็ยังไม่มีใครรู้นะ
ในขณะที่สวบอกว่าควรที่จะทำประชาพิจารณ์ถามประชาชนก่อนด้วยอะ
ก็การทำการ ร่างรัฐธรรมนูญหรือการแก้ไข รัฐธรรมนูญถ้าเราให้ประชาชนมีส่วนร่วมมันก็ มันก็เป็นสิ่งที่สมควรทำนะครับสสร ก็เป็นตัวแทนของประชาชนสสรที่ผมพูดนี่หมายว่าก็น่าต้องผ่านการเลือกตั้งเข้ามาโดยประชาชน นะอันนี้คือความเห็นพรรคภูมิใจไทยนะครับ
ท่านคะแล้วในรัฐธรรมนูญใหม่ที่จะทำเนี้ยค่ะอย่างที่บอกว่าจะต้องมีการตั้งสสรก่อน
อืม
แต่ว่าหมวดที่หนึ่งอะค่ะแล้วก็หมวดที่สองเนี่ย
โอ้โหน้องลงรายละเอียดแล้วไอ้ตรงนี้ถามผมไม่ได้แหละ นะครับเพราะว่า เรื่องพวกนี้เวลาผมหารือในพรรคเนี่ยผมผมต้องมีนักกฎหมายต้องมีคนที่รู้เรื่องกฎหมายด้วยนะครับเอาเราเป็นในเรื่องของ แนวทางของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับเราเราเราไม่อยากจะให้มีการกระเพื่อมอะไรเพราะว่าทุกอย่างมันก็จะมีระยะเวลาที่กำหนดอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญ มันก็ต้องใช้เวลานะครับเดี๋ยวแล้วก็สองเจ็ดสองนี่ในเรื่องของ สิ่งที่เขากังวลที่สุดคือคือการเลือกนายกรัฐมนตรีใช่ไหมของของของสว ก็มันก็ พฤษภาหน้าก็ก็บทเฉพาะกาลนี้มันก็หมดไปแล้วนะครับ
ในในส่วนของพรรคภูมิใจไทยอะค่ะหากวันนี้องค์ประชุมไม่ล่มประชุมได้ ออก ท่าทีในการโหวตให้กับ สองเจ็ดสอง ของพรรคก้าวไกลจะเป็น
ก็บอกไปแล้ว
ก็ต้องดูรายละเอียด
อ่า แต่ว่าในเรื่องของสองเจ็ดสอง ที่ อะไรอ่ะ ก็คงไม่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 เห็นชอบให้มีการแก้ไขเพราะว่า มันมันจะทำให้เวลาของสภาเวลาการทำงาน ให้กับบ้านเมืองมันมันต้องมาเสียเวลากับตรงนี้ทั้งที่ การมีผลบังคับใช้ของรัฐธรรมนูญต่อให้มีการแก้ไขแล้วมันก็ใกล้ๆพฤษภาไปแล้วล่ะนะ พฤษภาหกเจ็ดใช่ไหมฮะ อ้าวก็ต้องไปดูในใน ในบทบัญญัติแต่เขาบอกว่าต้องมีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะ
พรรคเพื่อไทยได้มีการประสานเพื่อที่จะคุยกันอีกรอบหรือยังครับ
ยังเลยครับยังเลยครับ วันนี้เราก็มาประชุมตามคำสั่งของท่านประธานรัฐสภานะครับ โอเคครับ
อ่านออกเยอะไหม จบครับนี่เป็น